Yo what's up Cool Cat สวัสดีครับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยไหนๆที่หลงใหลในภาษาอังกฤษนะครับ นี่คือรายการว่ายังไงวัยรุ่น What's Good Cool Cats ครั้งนี้เป็น episode ที่ ห้า ไปแล้วนะครับ ครั้งนี้น่าสนใจมากครับ วัยรุ่นเริ่มที่จะรู้จักชอบเพศตรงข้ามใช่ไหมครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราควรที่จะใช้คำศัพท์อะไรในการจีบนะครับ เริ่มจากคำหมายว่าจีบ มีคำว่า to flirt to hit on you I do not appreciate the way he flirted. It felt uncomfortable. ฉันไม่ชอบท่าทางที่เขาจีบฉันเลย รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ในประโยคนี้เราจะใช้คำว่า to hit on you แทน to flirt ได้ครับ ภาษาวงการ Hip Hop เรามีคำว่า kick game เป็นการแสดงทักษะใดๆทำให้ตัวเองโดดเด่น เอาไว้ใช้ในบริบทของการจีบได้ Her kick game is on point. She effortlessly combines charm and wit in her approach to flirting. ทักษะการแสดงของเธอนั้นดีเยี่ยม เธอได้ผสมเอาเสน่ห์และความฉลาดของเธอเอาไว้สำหรับจีบนะครับ หรือคำว่า sweet talk เป็นคำกล่าวดีๆ คำหวานๆเอาไว้จีบนะครับ She could not resist his sweet talk and charming demeanor. เธอไม่สามารถที่จะทนต้านทานความพูดหวานๆและลักษณะท่าทางที่มีเสน่ห์ของเขาได้นะครับ Charming แปลว่ามีเสน่ห์ demeanor แปลว่าท่าทาง At the party, he's spitting game, trying to stand out in the crowd. ในปาร์ตี้เขากำลังโชว์ความเก่ง เพื่อดึงดูดความสนใจนั่นเองครับ ให้มันโดดเด่น เรามาดูกันว่าเราใช้ประโยคอะไรเอาไว้จีบบ้างนะครับ In the echo of motorcycle emptiness, my heart remains open. Will you be the one to fill it? มอเตอร์ไซค์ฉันยังว่าง ใจฉันก็ยังว่าง เปิดเอาไว้ให้คุณเป็นคนเติมเต็มนะครับ เป็นไงครับเฉ่ำไหมครับ Hey, if cool was a crime, you would be doing a life sentence. เป็นไงครับ ถ้าความเท่เป็นอาชญากรรม เธอก็คงที่จะติดคุกตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับ เฉ่ำไหมครับ Crime แปลว่าอาชญากรรม life sentence แปลว่าติดคุกตลอดชีวิต หรืออาจจะใช้ประโยคที่ว่า In this playlist of life, you are the track that I keep on repeat. ใน playlist ของชีวิตนะครับ เธอคือเพลงที่ฉันจะเล่นซ้ำๆ โอ้ เป็นไงบ้างครับ If beauty were a currency, you would be a billionaire without breaking a sweat. ถ้าความสวยคือสกุลเงิน เธอคงจะเป็นพันล้านแบบไม่ต้องใช้ความพยายามเลย เป็นไงบ้างครับ Breaking a sweat หมายถึงการที่เหงื่อออกมานั่นเองครับ เป็นภาษาสแลงที่ใช้บ่อยเมื่อพูดถึงการออกกำลังกายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรารวมกับคำว่า without breaking a sweat นั่นก็คือพูดในบริบทที่ว่าไม่ต้องใช้ความพยายามหรือความยากลำบากมากนักนะครับ Just like a fine wine, your charisma gets better with time. เธอเหมือนกับไวน์เบอร์ดีเสน่ห์ของเธอดีขึ้นตามเวลา เป็นไงบ้างครับ Oh my gosh. If coolness were a degree, you would be a P H D holder. ถ้าความเท่เป็นปริญญา เธอคงเป็นเจ้าของปริญญาเอกใช่ไหม Oh my gosh. <laughs> หรืออาจจะพูดว่า In the hip hop of life, your vibe is my favorite verse. ใน Hip Hop ของชีวิต สไตล์ของเธอคือบทร้องที่ฉันชอบที่สุด โอ้เช่ If laughter were a workout, my abs would be in perfect shape around you. ถ้าการหัวเราะคือการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อหน้าท้องของฉัน อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เมื่ออยู่ใกล้คุณ โอ้ abs ก็มาจากคำว่า abdominals แปลว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองครับ Your smile is like a secret code that unlocks happiness in anyone who sees it. ยิ้มของเธอเหมือนกับรหัสลับที่ไว้ปลดความสุขในทุกคนที่มองเห็น น้องๆ เราเอาคำวลีและประโยคเหล่านี้มาแต่งเป็นแล้วเอาไว้จีบกันนะครับ In the echo of motorcycle emptiness, my heart's address, coolness degrees, you hold a P H D in fitness. Life's playlist, your track on repeat. No sweat, you're a billionaire in beauty so sweet. Charisma aging like fine wine. Divine hip hop of life, your vibe, my favorite line. Laughter's workout apps in shape near you, unlocking happiness, your smile a secret too. Yo. Yo, we conclude this episode squad. ขอบคุณพวกเราที่มาร่วมชิลกันใน episode นี้ครับ หวังว่าคงเอาคำศัพท์ที่เรียนรู้กันไปลองใช้จีบกันนะครับ Stay tuned. Catch you in the upcoming episode.